นิยายวาย โรครัก บทที่ สิบสอง หลังจากที่ทางชมรมดนตรีสากลโพสต์รูปโฆษณาขายเสื้อชมรมทั้งสองเวอร์ชั่นลงเพจชมรม คือทั้งเซตที่เป็นรูปของอินกับพิงค์และอินกับผม ปรากฏว่ายอดกดไลค์กดแชร์ถล่มทลาย โดยเฉพาะเซตที่เป็นรูปของผมกับอิน บรรดาสาวๆเข้ามาหวีดมาคอมเมนต์กันเป็นพัน พี่ตาเล่าว่ายอดสั่งซื้อเสื้อเข้ามาเกินกว่าที่คาดการเอาไว้มาก จนต้องรีบสั่งให้ร้านทำเพิ่มล็อตใหม่แทบไม่ทัน พี่แจ็คดีใจยกใหญ่ บอกว่าจะพาพวกผมไปเลี้ยงมื้อใหญ่เลย ส่วนทางพวกผมเองก็พลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วย ตอนนี้เลยดังใหญ่ ไปไหน จากที่ปกติก็มักจะมีคนมองอินอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ยิ่งมีแต่คนมอง โดยเฉพาะสาวๆ เยอะขึ้นไปอีก เห็นแต่รูปคู่ตัวเองถูกแชร์มาเต็มหน้า เฟซบุ๊ก ไปหมด ชมพู่ได้ทีแซวใหญ่ ว่าพวกผมกำลังจะกลายเป็นคู่จิ้นแห่งปีไปแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ถามชมพู่เลยว่า ตกลงไอ้จินจินที่ว่านี่ เขาหมายถึงอะไร เฮ้ย โทษทีว่ะ พอดีกูลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง เลยต้องกลับไปอีกรอบ ชมพู่ที่เพิ่งมา วางกระเป๋ากับหนังสือไว้บนโต๊ะยาวในห้องสมุด พร้อมกับนั่งลงข้างๆผมที่กำลังพิมพ์รายงานอยู่ เช้าวันนี้ พวกผมนัดกันมาทำงานกลุ่มด้วยกันที่หอสมุด ก่อนที่จะมีเรียนช่วงบ่าย แล้วอินกับไมค์ล่ะ พวกมันไปหาหนังสือน่ะ มึงมาช่วยกูพิมพ์ต่อทีดิ เอามาสิ ผมยกโน้ตบุ๊กของตัวเองไปวางตรงหน้าเพื่อน ก่อนที่จะยื่นหนังสือ หน้าที่ดูค้างไว้ให้มันไปพิมพ์ต่อ ผมจะหยิบโทรศัพท์ออกมาเล่นเกม ก็กลัวจะโดนชมพู่ด่า เลยนั่งเอาคางเกยกับโต๊ะ ดูชมพู่ทำงานไปสักพัก ก็ยังไม่เห็นเพื่อนอีกสองคนจะกลับมา ผมก็เลยได้โอกาสแอบถามชมพู่ถึงเรื่องที่สงสัย ชมพู่ ไอ้คู่จิ้นนี่มันคืออะไรหรอ ฮะ นี่มึงไม่รู้หรอ ชมพู่หันมามองผมแวบหนึ่ง ก่อนจะก้มหน้าสนใจหนังสือต่อ ไม่นะ ได้ยินแต่คนนั้นคนนี้เขาพูดกันน่ะ นี่มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย ไม่เคยดูละครหรือไง ที่เขาเป็นคู่จิ้นกันน่ะ เดี๋ยวนี้ดังจะตาย ไม่เคยดูอดี เคยดูแต่การ์ตูนน่ะ ชมพู่ละมือจากคีย์บอร์ดหันมาอธิบายให้ผมฟัง เขาเอาไว้ใช้เรียกคนสองคนที่ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่คนอื่นมโนว่ารักใคร่ชอบพอกันยังไงล่ะ แบบว่าเคมีดูเข้ากันแล้วชวนให้คิดว่ามีอะไรกุ๊กกิ๊กน่ะ มีซัมติง นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ ผมเกาหัวด้วยความงงกับคำอธิบายของชมพู่ ไหนจะมโน ไหนจะเคมี ตกลงยังไงเนี่ย ชมพู่ก็เลยอธิบายเพิ่ม ก็เหมือนคู่มึงกับอินนั่นแหละ ที่คนอื่นเขาจิ้นกันไง เฮ้ย แต่กูกับอินเป็นเพื่อนกันนะ ผมกระเด้งตัวขึ้นนั่งหลังตรงทำตาโตทันที ก็ใช่น่ะสิ ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าคู่จิ้นหรอ ชมพู่หยุดมือหันมาหลีตามองผม เอ๊ะ หรือว่าจริงๆพวกมึงเป็นคู่จริงวะ จริงบ้านมึงสิชมพู่ ผมด่ามันไปทันทีที่ได้ยินมันพูดจาแปลกๆ ก็ไม่รู้สินะ เผื่อพวกมึงอาจจะซัมติงกันก็ได้ มันกลับยักไหล่พูดหน้าตาเฉย บ้าแล้วไอ้ชมพู่ ผมรู้สึกร้อนตัวกับคำว่าซัมติงของมัน หรือว่าชมพู่จะรู้อะไร พอดีกับที่เพื่อนอีกสองคนหอบหนังสือกลับมาที่โต๊ะ อินเป็นคนเอ่ยทักชมพู่ก่อน มาแล้วเหรอวะ ช้านะมึง โทษทีว่ะ ทำถึงไหนกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำ present ต่อ ไม้อ้อมมาด้านหลัง ก้มดูหน้าจอที่ชมพู่กำลังพิมพ์งานค้างไว้อยู่ ผมแอบชำเลืองมองเพื่อนอีกคนที่นั่งลงตรงข้ามผมเป็นพักๆ ในใจก็นึกไปถึงคำพูดของชมพู่ที่รบกวนสมาธิของผมไปทั้งวัน หลังเลิกเรียนทันทีที่ขึ้นมาบนรถ ผมก็ถูกไอ้คนที่เป็นเจ้าของแจ๊สสีดำคันนี้ไล่ต้อนจนถอยหลังหนีไปชิดประตูรถ สายตาคมคู่นั้นมันจ้องหน้าผมเขม็ง แอบมองกูทั้งวันนี่ต้องการอะไรวะ ใครแอบมองมึง ไม่มี ผมปฏิเสธเสียงสูง หลักฐานก็ไม่มี เรื่องอะไรจะยอมรับล่ะครับ ทำเป็นปากแข็ง อยากมองกูมึงก็มองตรงๆได้เลย กูรู้ว่ากูหล่อ กูอนุญาตให้มึงมองได้เต็มที่ ไอ้คนที่มั่นใจในหน้าตาตัวเองจนหน้าหมั่นไส้ ส่งยิ้มที่ดูแล้วกวนอวัยวะเบื้องล่างเสียเหลือเกิน เฮ้อ ไอ้คนหลงตัวเอง มั่นหน้าไปนะมึง เขาเรียกว่าเป็นคนรู้จักตัวเองต่างหากล่ะ หรอ หล่อเหี้ยๆอะไรมึงน่ะ ผมอดที่จะเบ้ปากหมั่นไส้ไม่ได้ ปากดีนะมึงเนี่ย แบบนี้มันต้องโดน โดนแหละ ผมมองหน้าหล่อของคนตรงหน้าที่ยื่นเข้ามาใกล้ด้วยความระแวง จะขยับตัวหนีหลังก็ติดกระจกรถละ ก็โดนแบบนี้ไง พูดจบอินก็ฉกริมฝีปากมาจุ๊บปากผมอย่างรวดเร็ว ไอ้เชี่ยอิน แม่ง เดี๋ยวใครก็มาเห็นเข้า ผมทำตาโต รีบหันไปมองนอกรถว่ามีใครผ่านมาเห็นหรือเปล่า โชคดีที่ลานจอดรถคณะตอนนี้ ไม่มีคนเดินผ่านมา ไม่งั้นผมคงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าไม่มีใครเห็นก็ทำได้สิ ดู ไอ้คนทำมันยังไม่สำนึก ยังจะมายิ้มหน้าระรื่นอีก ไม่มียางอายเลยนะมึง จะตอนไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นโว้ย มึงรีบออกรถเลย กูหิวแล้วเร็วเลย ผมใช้สองมือทั้งผลักทั้งดันไอ้เพื่อนชั่ว ทำเสียงดังโวยวายกลบเกลื่อนความรู้สึกร้อนเผาที่แก้ม อินยอมถอยกลับไปสตาร์ทรถแต่โดยดี ถึงแม้หน้ามันจะยังเห็นว่ากำลังกลั้นยิ้มอยู่ก็ตาม อินจูบผมในทุกๆวัน อย่างน้อยก็ก่อนเข้านอน มันบอกว่าเพื่อทำให้อาการผมดีขึ้น ถึงอินจะให้เหตุผลว่าเพราะต้องการจะช่วยรักษาโรคประหลาดของผม และตัวผมเองก็เริ่มรู้สึกว่ามันได้ผลอยู่เหมือนกัน ผมไม่ได้รู้สึกทรมานเวลาที่ผีเสื้อพวกนั้นบินวนในท้องแล้ว บางครั้งกลับรู้สึกดีมากด้วยซ้ำ แต่ผมกลับรู้สึกว่าสิ่งที่พวกผมทำอยู่ มันไม่ใช่เรื่องปกติ แล้วยังมีไอ้ความรู้สึกอะไรที่อินบอกให้ผมไปคิดนั่นอีกล่ะ ผมนั่งมองไอ้ตัวต้นเหตุที่ทำให้ผมต้องเปลืองสมองมานั่งคิดจนปวดหัว พี่แจ็คเพิ่งจะให้วงหยุดพักการซ้อมสิบนาที แต่เห็นเรียกให้อินไปคุยด้วย มีเพียงพี่ต้าที่เดินมานั่งดื่มน้ำตรงที่ผมนั่งดูอยู่ พี่ต้า ผมเรียกพี่แกโดยสายตายังจับจ้องที่เพื่อนสนิท หืม เรียกกูแล้วก็ไม่พูด อะไรของมึงเนี่ย คือว่า ผมหันไปมองรุ่นพี่คนสนิท แต่ก็ยังพูดไม่ออกอยู่ดี ตกลงมึงจะพูดไหม ไม่งั้นกูจะได้ไปทำอย่างอื่นก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเรียกกูมาฟัง เดี๋ยวพี่ โธ่ ทำเป็นใจร้อนไปได้ ก็จะพูดอยู่เนี่ย ผมรีบดึงแขนคนที่ทำท่าจะลุกหนีไว้ก่อน เป็นคนแก่ใจร้อนหรือไง ว่ามาเร็วๆ ปกติ เพื่อนเขาจูบกันด้วยเหรอพี่ ฮะ พี่ต้าทำท่าตกอกตกใจเสียเหลือเกิน กับคำพูดที่ผมอุตส่าห์กลั้นใจถามกันอยู่ แค่นี้ไม่รู้พี่แกจะเสียงดังทำไม ยังดีที่ไม่มีใครสนใจ เมื่อกี้มึงถามว่าอะไรนะ ใครจูบใคร ผมถามว่าปกติเพื่อนกันเขาจูบกันด้วยเหรอ นี่มึงกับไอ้อินจูบกันแล้วเหรอวะ พี่ตาถามด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบ อืม ผมพยักหน้ารับ ก่อนจะร้องด้วยความตกใจ รีบโบกไม้โบกมือแก้ตัวเป็นพลวัน เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมกับไอ้อินนะ เบาๆสิมึง อยากให้เขารู้กันทั้งชมรมเหรอ มึงมานี่เลยมา พี่ต้ายกมือขึ้นแตะที่ปากเป็นสัญญาณให้ลดเสียงลง ก่อนจะลากแขนผมออกไปนอกห้อง แวบหนึ่งที่ผมหันไปเห็นอินมองตาม ไหนมึงเล่ามาว่าเรื่องเป็นยังไง พี่แกลากผมออกมาจนห่างจากห้องชมรมพอสมควร เมื่อมองซ้ายมองขวาจนแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้ ก็หันมาคาดคั้นผมทันที ก็บอกว่าไม่ใช่ผมไง ผมก้มหน้าหลบสายตาที่มองมา นี่มึงคิดว่าอย่างมึงนี่จะโกหกใครเขาได้เหรอวะ เล่ามาให้หมด คือ อินบอกว่าเป็นวิธีรักษาอย่างหนึ่งน่ะ ในที่สุดผมก็ยอมเล่าด้วยน้ำเสียงอ่อยๆ รักษามึงด้วยจูบมึงเนี่ยนะ อืม ผมพยักหน้ารับ แล้วมึงก็เชื่อมันเนี่ยนะ ก็ตอนนั้นมันบอกแบบนี้นี่ นี่มันเข้าข่ายล่อลวงชัดๆ ไอ้อินนี่มันร้ายนัก พี่ต้า ผมกัดริมฝีปากตัวเอง ก่อนจะเอ่ยคำถามเดิมอีกครั้ง เพื่อนกันเขาไม่จูบกันใช่ไหมพี่ พี่ต้าถอนหายใจเบาๆก่อนจะเอามือมาลูบหัวผม เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับว่าพวกมึงสองคนคิดยังไง กูก็ไม่อยากเสือกเรื่องของพวกมึงหรอกนะ พวกมึงต้องไปคุยกันเอง กูว่ามึงกลับไปถามคำถามนี้กับไอ้อินตรงๆเลยดีกว่า พี่ต้าตบบ่าให้กำลังใจผม แล้วเดินกลับเข้าไปซ้อมดนตรีต่อ ปล่อยให้ผมจมอยู่กับคำถามในใจ กี้ ผมชะลอฝีเท้าลง จนเพื่อนสนิทซึ่งเดินนำไปก่อน หันกลับมาเรียกระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปยังรถ ที่จอดไว้หลังจากอินซ้อมดนตรีเสร็จแล้ว ทำไมเดินช้าจังวะ ไม่หิวเหรอมึง อิน ผมหยุดเท้า ก่อนที่อีกเพียงไม่กี่ก้าว จะเดินไปถึงคนที่ยืนรออยู่ แสงไฟข้างทางจากด้านหลัง ฉายเงาของผมให้ทอดยาวไปตามทางเดิน กูถามอะไรได้ไหม ผมเงยหน้าขึ้นสบตาคนที่มองมาด้วยความฉงน ผมแค่อยากจะรู้คำตอบของคำถามที่มันค้างคาใจ ทำไมมึงถึงจูบกู กูก็บอกเหตุผลไปแล้วนี่ มันไม่ใช่แค่การรักษาอาการของกูอย่างที่มึงบอกใช่ไหม ทำไมมึงคิดแบบนั้นล่ะกี้ กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้ว่าทำไมกูถึงคิดแบบนี้ ตอนแรกไอ้พวกผีเสื้อในท้อง มันอาละวาดจะเป็นจะตาย แต่พอจูบกับมึง กูกลับรู้สึกดี ทั้งๆที่มึงเป็นเพื่อนกู เป็นผู้ชายเหมือนกู กูว่ามันไม่ถูกต้อง ทุกอย่างมันดูผิดเพี้ยนไปหมด กูไม่รู้ว่าสิ่งที่กูกำลังเป็น กำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ กูสับสนไปหมด มึงบอกกูได้ไหม มึงบอกว่ามึงจะช่วยกูไม่ใช่หรอ ผมระบายความอัดอั้นที่อยู่ในใจออกมายืดยาว ให้ไอ้คนตรงหน้าที่เป็นต้นเหตุ ได้รับฟัง ผมไม่รู้ว่าอินจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่า หรือบางทีมันอาจจะฟังสิ่งที่ผมพูดออกมาไม่ทันก็ได้ มันถึงยังคงยืนนิ่งอยู่แบบนั้น แต่เพียงไม่กี่วินาที อินก็สาวเท้ายาวๆเข้ามารวบตัวผมไปกอดไว้แนบอก ใบหน้าของผมซบอยู่ตรงบ่ากว้าง มึงจะเชื่อในสิ่งที่กูบอกไหม อินคลายอ้อมกอด สองมือเปลี่ยนมาจับไหล่ผมไว้มั่น ดวงตาคมของมันสะกดให้ผมไม่อาจเบือนสายตาหนี กูชอบมึง นาทีนั้นทั้งผมและคนที่เอ่ยคำนี้ออกมาต่างนิ่งเงียบไปด้วยกันทั้งคู่ ผมจ้องเข้าไปในดวงตาที่กำลังสะท้อนภาพของผมอยู่ในขณะนี้ หมายจะหาความในที่ซ่อนอยู่ ชอบที่อินบอก หมายถึงแบบไหน มึงหมายความว่ายังไง กูไม่ได้คิดกับมึงแค่เพื่อน ผมกระพริบตาทีๆ พยายามจะทำความเข้าใจในสิ่งที่คนตรงหน้าบอก ไม่จริงหรอก ผมกับอินเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก อย่ามาล้อเล่นอะไรแบบนี้ มึงจะแกล้งอะไรกูอีก มึงแกล้งกูอีกแล้วสินะอิน นี่คิดจะหลอกกูใช่ไหมถึงพูดแบบนี้ กูไม่ได้แกล้ง กูพูดจริง มึงกำลังรอหัวเราะกูทีหลังอยู่แล้วสิ กูไม่หลงกลมึงหรอก อย่ามาล้อเล่นนะอิน กูไม่ได้ล้อเล่น นี่กูซีเรียสนะเว้ย ผมรู้สึกถึงแรงบีบที่แรงขึ้นตรงหัวไหล่ของผม ที่ถูกมันจับเอาไว้ อินมองผมด้วยแววตาอ้อนวอน กูชอบมึงจริงๆ คำคำนี้ของมันกำลังจะทำให้ผมกลายเป็นบ้า เพราะเจ้าพวกผีเสื้อมากมายที่อยู่ในท้อง พากันกระพือปีกบินอย่างเอาเป็นเอาตาย นี่ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะ ผมสะบัดตัวจนหลุด แล้วยกขึ้นมา ปิดหูทั้งสองข้าง พร้อมกับเดินหนี กี้ ไม่ มึงฟังกูก่อน กูไม่ฟัง ผมเบือนหน้าหนีอินที่พยายามจะพูดกับผม ปิดหูปิดตาตัวเองไม่รับฟัง มึงฟังกูก่อน ก็ไหนมึงบอกว่ามึงอยากรู้ไม่ใช่หรอ ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง ตอนนี้ผมไม่อยากรู้อะไรทั้งนั้น ในหัวมีแต่ความสับสนระแวงไปหมด ไอ้กี้ อย่าเพิ่งดื้อ อินที่เดินตามมาพยายามจะแกะมือผมออกแต่ผมไม่ยอม ผมจะดื้อมันจะทำไม กูไม่ฟัง กูรู้ มึงจะแกล้งกู ก็บอกว่าไม่ได้แกล้งไง โถเว้ย ถึงไอ้อินจะทำเสียงดุใส่ ผมก็ไม่ยอมปล่อยมือเด็ดขาด มันเลยจับแขนทั้งสองข้างของผม ที่ยังยกขึ้นปิดหูอยู่ ให้หันมาเผชิญหน้ากัน ถ้ากูไม่ได้ชอบ ไม่ได้รักมึง กูจะจูบมึงเหรอ มึงรู้ไว้นะว่าคนที่กูอยากจูบมีแค่มึงเท่านั้น อินมองผมด้วยสายตาอ้อนวอน ความรู้สึกรักใคร่มันชัดเจนซะจนผมได้แต่เม้มริมฝีปากตัวเองด้วยความสับสน สายตาคู่นี้ผมเชื่อได้จริงๆหรอ ผมเป็นเพื่อนมัน ผมเป็นผู้ชายเหมือนมัน อินรักผมแบบนั้นจริงๆหรอ กูเป็นเพื่อนมึงนะ แต่กูไม่ได้คิดกับมึงแค่เพื่อน มึงอยากรู้ไม่ใช่หรอว่าอาการที่มึงเป็นอยู่มันคืออะไร มึงลองคิดดูดีๆ ว่าตัวมึงเองรู้สึกยังไงกับกู กู กูไม่รู้ กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น ตอนนี้ผมสับสนไปหมด เลยได้แต่หลบสายตาที่จับจ้อง อินถอนหายใจก่อนจะยอมปล่อยมือจากผมด้วยสีหน้าอ่อนใจ กูยังไม่เอาคำตอบจากมึงตอนนี้ก็ได้ มึงคิดทบทวนให้ดี แล้วเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน